สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Pacific Fleet นะครับ ก็ในเกมนี้ผม ก็จะมาเออ มาเล่นนิดหน่อยครับ เพราะว่า คือหลักๆแล้วอ่ะมันมาสอนเกี่ยวกับว่าซื้อเรือยังไง แต่แป๊บเดียวครับ สอนซื้อเรือแล้วก็ไปเล่นด้วยดีกว่า เพราะว่า ไม่ตายสิ มันก็ไม่ได้ยากนะ โอเค ขั้นแรกนะครับก็กดสร้างเกม แล้วมันก็จะมีให้เลือกว่าจะเอาอะไร แล้วก็อเมริกาก็ได้ครับ ไม่เป็นไร แต่อันนี้เป็นของเถื่อนนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีตังค์ <laughs> ก็จะมีแมปให้ เนี่ยครับ ก็จะมี ว้าว มีเยอะพอสมควรนะ โอเค อันนี้เราก็จะมาเล่นแบบแรกๆนะครับ เราก็จะเป็นแบบเรือ เรือดำน้ำนะครับ นี่ครับ เรือดำน้ำของเรา ก็จะเป็นแบบ อันแรกๆนะครับ อันนี้สังเกตตรงกลางนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไป ตรงนี้นะครับ ก็ จะเป็นเหมือนบ่งบอกราคานะครับ ว่าเราจะซื้อเรือลำไหนได้บ้าง อันนี้ สองพัน อันนี้ หมื่นหนึ่ง อันนี้ เจ็ดหมื่นห้า แสนหก สามแสนห้า สามแสนแปด อะไรแบบนี้ครับ ประมาณนี้ โอเค แต่เราจะใช้แบบเป็น เพราะว่าเราเป็น เรือดำน้ำก่อน อันนี้ก็จะมีของให้อัปเกรดนะครับ ว่ายังไง ตรวจจับ ตรวจจับเรดาร์ เรียกระเบิดนิวเคลียร์ โอเค แต่เราก็ มา เข้าสู่แรกปึ๊ก หึ <laughs> ทำไมรู้สึกน้ำตาจะไหลว่ายิงไม่เข้าวะ ทำไม หืม เฮ้ย มันเป็นไม่ได้ ผมต้องยิงเข้าดิ ขอใหม่ คาดคาดคาดใหม่นะ ขอใหม่อีกทีหนึ่ง เออ อันนี้พอได้อยู่ สวัสดีครับ เงี้ยว เอ้ย นี่ตรงๆไปเลยอะ ยิงเข้าสิ ทำไมไม่เข้าอ่ะ โอ้ my god ทำไมมันยิงไม่เข้า คือผมละงงเลยนะ ทำไมมันยิงไม่เข้า มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้น เออ นี่สิ่งที่ต้องการ นายต้องจมแน่เพื่อน รับนี่ไปซะ บาร์บี้โด โอ้ม ให้มัน มัน เมื่อกี้มัน <laughs> ไอ้รอบที่แล้วมัน โอเค เหลือค่าศึกก็จะจม จมแล้วครับ นี่จมแล้ว แต่เรายังยิงได้ต่ออีก ตูม โอเค เราได้สามดาวเห็นไหม อันนี้คือแต้มของเรานะครับ เอ้ย เรียกว่าเงิน เงินดีกว่า แล้วเราก็เอาไปอัปเกรดได้นะครับ แต่ผมจะซื้อเรือลำใหม่ให้ดูเลย นี่ กดซื้อ ซื้อสิ แล้วกด yes โอเค เราก็ได้เรือลำนี้มาครอบครองแล้วนะครับ แล้วก็เอาไปเล่นด่านเหมือนปกติครับ ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้การแบบสอนซื้อเรือง่ายๆนะครับ ก็จะมีเรือหลากหลายให้เราเล่น หรือใครจะเล่นเจแปนก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ แล้วแต่ว่าจะเล่นประเทศไหนเลย โอเค ของผมว่า ผม ผมพอก่อน <laughs> ผมแค่มาทำคลิปเล็กๆน้อยๆให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ทำคลิป เรียนออนไลน์ อยู่บ้าน อยู่เชื้อ เรียนออนไลน์ อยู่บ้านนั่นแหละ ถูกละ ก็ไม่มีอะไรมาก ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ผม ปวดหัวเลย งานเยอะจริง